สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อ
สบายดี พบกับ LT Vision สปป.ลาว เตรียมเปิดรับนักท่องเที่ยวเริ่ม 1 มกราคมนี้ มีประกาศจากสำนักนายกรัฐมนตรีลาว ซึ่งลงนามโดยท่านคำเจนวงโพสีครับ ซึ่งเป็นหัวหน้าห้องว่าการสำนักนายกรัฐมนตรี และได้เผยแพร่ครับ โดยได้ระบุแผนการของรัฐบาลที่เตรียมเปิดประเทศเพื่อรับนักท่องเที่ยวอีกครั้ง โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมปี 2022 นี้ ประกาศดังกล่าวครับ ระบุว่ารัฐบาลลาวได้อนุมัติการจัดแบ่งพื้นที่สีเขียว เพื่อการท่องเที่ยวหรือว่าลาว Travel Green Zone ซึ่งจะอนุญาตนักท่องเที่ยวเยี่ยมชมเมืองและก็แขวงต่างๆ ที่กำหนดเป็นพื้นที่สีเขียว เมื่อลาวกลับมาเปิดประเทศอีกครั้ง มติดังกล่าวครับมีขึ้นหลังจากที่มีการประชุมระยะยาวหลายรอบ ระหว่างผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทางด้านการท่องเที่ยวและหน่วยงานเฉพาะกิจของภาครัฐ ที่ทำหน้าที่ช่วยเหลือในการเปิดประเทศอีกครั้ง โดยการท่องเที่ยวในครั้งนี้ครับจะเป็นการท่องเที่ยวเน้นธรรมชาติสีเขียว เนื่องจากสปป.ลาวมีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ โดยแผนการดังกล่าวมี 3 แผนด้วยกันครับ ก็คือ แผนที่ 1 วันที่ 1 มกราคม 2565 เปิดเขตท่องเที่ยวสีเขียวที่นครหลวงเวียงจันทร์ เมืองวังเวียง และหลวงพระบาง รวมทั้งเปิดเส้นทางสีเขียวที่แขวงอุดมไซ ไซยบุรี เสียงขวาง คำม่วน และจำปาสัก โดยเปิดด่านเข้าออกประเทศ 2 จุด ก็คือท่าอากาศยานนานาชาติวัดไตนครหลวงเวียงจันทร์และสะพานมิตรภาพแห่งที่ 1 เวียงจันทร์ หนองคาย แผนที่ 2 วันที่ 1 เมษายน 2565 เปิดเขตท่องเที่ยวที่นครหลวงเวียงจันทร์ แขวงเวียงจันทร์ หลวงพระบาง อุดมไซ ไซยบุรี คำม่วน เสียงขวาง สวรรณเขต และจำปาสัก พร้อมเปิดเส้นทางสีเขียวที่เมืองห้วยทราย แขวงบ่อแก้ว เมืองหลวงน้ำทา แขวงหลวงน้ำทา แขวงเซกอง และแขวงสาละวัน พร้อมทั้งเปิดเพิ่มด่านชายแดน เช่น สะพานมิตรภาพ ท่าแขก นครพนม สะพานมิตรภาพสวรรณเขต มุกดาหาร ด่านซ่องเม็ก ปากเซ อุบลราชธานี เป็นต้น ส่วนแผนที่ 3 จะเปิดท่องเที่ยวทั่วประเทศในวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 โดยมีเงื่อนไขนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้าลาว จะต้องผ่านบริษัทท่องเที่ยว ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ครบโดสมากกว่า 14 วันขึ้นไป มีผลตรวจเป็นลบจากการตรวจแบบ RT-PCR ไม่เกิน 72 ชั่วโมง ก่อนเข้าประเทศลาว และต้องตรวจอีกครั้งเมื่อมาถึงสปป.ลาว รอผลไม่เกิน 24 ชั่วโมงครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า
ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ
สบายดี